TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
Principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วครับ
วันนี้ทำไมจอมันไปไกลๆอ่ะพอดีจอมันจะอยู่ใกล้อยู่นี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยขยับเข้ามาเดี๋ยวค่อยขยับเข้ามานะ
ใช่ไหม ผมเพิ่งเห็นว่าดูจอมันไกลๆอ่ะมองไม่เห็น อาเชิญครับเชิญฮะ
ครับ ครับหายไปเลย ก็มีวันนี้ก็เรื่องน้ำท่วม ก็ยังมีอยู่นะเขาบอกว่าโผงผางโผงเพงเสนาก็ท่วมไปแล้วนะฮะแล้วในเขตกรุงเทพก็เป็นเขตเสี่ยงก็มี37เขตนะครับ ก็ระวังกันดี37เขตก็โหเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองบอกกันแล้วกันบางคนอาจจะยังไม่รู้ ก็มี แถว มีเขตดุสิตเขตราชเทวีเขตจตุจักร บางซื่อเขตสายไหมเขตดินแดงเขตประเวศบางกะปิพระนครสัมพันธวงศ์บางรักวัฒนาบางขุนเทียนทุ่งครุ
นี่อะไรครับเนี่ยงานเยอะๆนี่คืออะไร
บางแค และเขตตลิ่งชันที่เสี่ยงน้ำท่วม 37เขตในกรุงเทพ
อ๋อ ไม่ระบายไม่ทันอ่ะ
เขาบอกมันเป็นที่แอ่งไง บางทีอาจจะไปกองอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติท่วมเข้ามา
ไม่แล้ววันนี้บอกว่าจะมาเยอะยังไม่เห็นมาเลย
19 20คงเป็นคืนนี้แหละ <laughs> คงเป็นคืนนี้แหละเตรียมตัวกันไว้นะครับ
เขาบอกว่า 2 วันนี้จะตกอะไรอ่ะ เยอะมาก
19 20 ดิ
อะไรนั้นไม่เห็นเลยทั้งกรุงเทพอ่ะ
แต่ตอนเช้าก็หยิมมานะ
ต้องบอกว่าเนี่ย2 วันนี้จะไม่ตก
ตกตุ้มแน่เลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะตก
<laughs> ให้ดูภาพหน่อยดูภาพหน่อยที่เสนาเขาท่วมกันขนาดไหน
2 วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ตกนะ
ดูภาพที่เสนาวิทยาไม่ใช่เสนากรุงเทพนะ เสนาอยุธยา
โอ้โหอ่างท่วมนี้แล้วเหรอ
ครับนี่เป็นโรงเรียนนะฮะ
อ่างทองป่าโมกอะไรท่วมมาแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้
คนที่ปลูกข้าวก็โอ้โหนะ
สมัยเด็กๆอะเฮครับ
เล่นน้ำกัน
คนปลูกข้าวโอ้โหท่วม
เล่นน้ำกัน
คนอะไรนะ เด็กๆอะเฮ้
สนุกมีแม่น้ำอยู่หน้าบ้าน
เฮ้
<laughs> มีสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้าน
ชอบ
ก็ ค่อยๆระวังกันครับใครที่รู้ตอนลองติดตามข่าวของพยากรณ์อากาศหรือการเตือนภัยเอาไว้แล้วกันครับคนที่อยู่ใกล้ แม่น้ำหรือที่เขตที่เสี่ยงนะ แล้วเรื่อง พระ ที่มีข่าวเรื่องกับมั่วเทียนศรีกาตอนนี้ก็ลาสิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
ตกลงลาแล้วเหรอ
ลาแล้ว
แล้วลากับใครอ่ะ
ลากับเจ้าว่าไอ้คนเป็นพระ
เขา ใครให้ลาใครให้ลาต้องติดคุกกันดิ
นั่นน่ะ เหรอต้องติดคุกเลยถ้าเกิดอย่างนี้ต้องติดคุกไหมถ้าเกิด
ตกลงเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าโมกจริงๆนะ
ที่พังงานะ
อ๋อสึกเงียบเลยนะ
สึกเงียบ
ปกติสึกเวลาสึกเขาต้องเสียงดังเหรอ
ต้องเสีย
สึกแล้วจ้าเนี่ยแล้วก็ตีกลองตะดึงตะดึงตึงแล้วตอนบวชเสียงดังเลย
เออ
นะ
มันวนรอบโบสถ์เลยนะ
ตอนบวชโอ้โหแบบโอ้โห
มีกินเลี้ยงด้วย
นะมีตะดึงตุ้งเตะแล้วเวลาสึกเงียบ
แล้วสมมติตอนออกนี่ต้องทำขวัญพระป่ะ
เฮ้ยตอนผมบวชผมก็สึกผมก็ออกก็สึกฮะ
ไม่ต้องเหรอ เงียบป่ะ
เงียบนะ
เงียบเหรอ
ไม่เคยเจอใครสึกเสียงดังนะ เอาแล้วนี่นะก่อนสวมชุดขาวหายตัวเขากีบเมฆนะ
ตรงบินได้
กีบเมฆ
ไปพร้อมกับเมนคำ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปว่ะ
ที่วัดลูกศิษย์ก็ไม่เชื่อเป็นเรื่องจริงนะ
โอ้โหคิดขนาดนั้น ศรัทธาอะไรไม่รู้หนูรู้ตาศรัทธาแล้วกัน
อาจารย์ไม่อยู่อาจารย์ไปไหนไปตรวจภายใน
กีบเจ้าเมฆ
เขากีบเมฆไปตรวจภายในโอ้อาจารย์ เดี๋ยวที่คุณบอกเมื่อกี้แล้วรถตกลงวันนี้ประเทศนี้จะมีที่พึ่งที่ไหน
ความศรัทธาของคนจะไปหาที่ไหนได้ เพราะไปแต่ละวัดเนี่ยคนก็ศรัทธากันเยอะพอเกิดเรื่องเนี้ย เอ๊ะตกลงพระดัง
มาแล้วที่ผมคุยกับคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยที่ถามว่าตกลงผู้หญิงเนี่ยโดนของ
ๆครับ
หรือว่าเล่นเพราะอะไรไม่ใช่หมายถึงว่าใช้คำว่าเล่นก็ไม่ได้หรือว่าไปมี
โดนของ ไปมีชู้เพราะอะไร มีอะไรกับพระ
เพศสัมพันธ์กับพระเพราะอะไรเนี่ยก็ดูดิฮะเนี่ยมีขายอย่างเงี้ยฮะผ้ายันลามกนะฮะ
เนี่ยอยาก ครับ
เขาใช้คำว่าผ้าขอประทานโทษนะฮะผ้ายันโกบาวเวอร์
ดอกไม้สีทอง
ก็ดอกทองนะครับเรา
<laughs>
พูดตรงๆนะเนี่ยผ้ายันลามกดูภาพนะก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วผลิตก็บอกอ้างผลิตจากพระด้วยนะ
ผลิตจากพระรูปดังในจังหวัดกาฬสินธุ์
ไม่ผมไม่เรียกว่าปลุกเสกผมเรียกผลิตดีกว่า แล้วก็บอกว่าไอ้ยันตัวนี้จะทำได้ต้องเป็นผ้าที่มาจากการ มีการร่วมเพศแล้วห้ามซัก
พบกับตัวแล้วชายรักหญิงหลงนี่ไงก็มันเป็นซะอย่างนี้นะประเทศ
นี่ไง อันนี้ผมว่าก็เรื่องพระนี่ผมจะไม่แน่เขายังไม่แน่ใจแล้วว่าใช่พระหรือเปล่าแต่ถ้าตามข่าวบอกว่าเป็นพระ ในวัดพระดังในจังหวัดกาฬสินธุ์น่ะ
ไอ้นั่นก็อยากจะถือศีลห้านะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่า ถือศีลห้าแล้วไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ได้นี่ผมก็ขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาตถือศีล 4.5 เพราะมันเป็นงานของผมแต่คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะ
ไม่คือบางทีพระไม่ดีเราก็ต้องพูดอ่ะต้องว่านะ
เพราะว่า
มันเป็นความศรัทธาของคนที่แบบเป็นที่พึ่งสุดท้ายอาจจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายแต่ว่ามาเจออย่างเงี้ย
มันทำให้ เสื่อมไปหมดไง ไม่แล้วผมก็ไม่ได้ว่าพระผมก็ว่าผู้หญิงด้วยไง
ครับ
เอ๊ะยังไงวะพอแล้วภาพนี้นานไปแล้ว มาดูเวลานี่มันต้องนานเกินนะ
ครับ
วัดป่าโมกอำเภอกระโปงนะ
อืม
แหมชีวิตเคยไปช่วงหนึ่งอ่ะ
เที่ยว
ไอ้เส้นกระโปงที่มันไปลงกระบี่อ่ะคือปกติจากพังงาไปกระบี่เนี่ยจะมีเส้นตัดใหม่เดี๋ยวผมไปเส้นเก่า
ครับ ฮะ อืม อืม
โอ้โหนกประมาณ
สองข้างทางนี้ต้นไม้เสียว
เหวทั้งนั้น
ก็
แล้วผมคนขับรถช้าไงคือชีวิตเนี่ยรถใหม่รถเก่ารถเน่าแค่ไหนผมก็ขับช้า
ธรรมชาติ เออ
และข้างหลังเนี่ยตามผม4 คัน
เออ
พอลงเขาปุ๊บทุกคนเฮ้
ไม่แล้วเหลือสมมติขับปอร์เช่เมเซราติอะไรพวกนี้ก็
ผมไม่มีปัญญาหรอก
ขับ40ใช่ไหม
ผมบอกว่าชีวิตเอง ทำ80ไปเชียงใหม่วันหนึ่งเพื่อนไปครึ่งวัน
เออ เราชิล slow life ชมสองข้างทางธรรมชาติ
ตัวตีขับแต่ซาเล้งเฮ้ยเถียงกัน
เออ
อ่ะส่วนวันนี้นะครับกู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้า
ครับ อ่า
ก็เข้าสู่สภาวันนี้ครับผม
ครับ
กู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้า
ชาติหน้า อืม
เป็นธุรกิจข้ามชาติอย่างแท้จริง
ครับ เมื่อวานผมเห็นหนังสือพิมพ์
นะ
ฉบับหนึ่งด้านหลังโอ้โหโฆษณา
ครับ
K-Water
โอเควอเตอร์
โฆษณาเต็มเลยหน้าหลังทั้งแผ่นเลยอะ แต่มันไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะแต่ผมพูดไปอะ
รุ่นน้องผมที่เป็น ตุลุตุตุบอกว่าพี่ หนูดีใจมากเลยหนูมีน้ำของตัวเองแล้วอะไรน้ำอะไรวะเกวอเตอร์ เกวอเตอร์ฮะเอาเหรอเนี่ยแล้วมีข่าวหนึ่งอย่างที่บอกว่าอะไรนะจะให้เพศที่สามอ่ะ
อ่า
ไหนฉบับไหนนะ
เนี่ย
เนี่ย
ตีทะเบียน
อุ้มเพศที่สามตีทะเบียนคู่ชีวิตเป็นผัวเมียตามกฎหมาย
เออ
สิทธิเท่าสามีภรรยาอ้าวมีน้ำตัวเองแล้วนะเกวอเตอร์อันนี้ก็ยังมี สามารถจดทะเบียนได้ไหม
ครับจดทะเบียนได้แล้วก็เรื่องมรดกทรัพย์สินก็โอนถ่ายกันได้
เหรอเขาประกาศยังไงหรือว่ายังไม่เป็นหรือแค่ร่างอยู่มั้งร่างอยู่
แต่ ก็คงยังไม่มั้ง แค่คิด
แค่ร่างแล้วพรบการจดทะเบียนคู่ชีวิตร่างแล้ว
ร่าง
เขามีอะไรบางอย่างประเภทนี้ทอมตุ๊ดดี้เกย์ไบ
เยอะหมดอะที่ไม่ใช่เพศหญิงเพศชายอะที่ไม่ใช่เพศหญิงเพศชายนอกนั้นก็คือเพศที่สามทั้งหมด
แบนโบส เขามีโบ๊ทด้วยนะ
หมดทั้ง ได้ทั้งสองอย่าง
ไม่รู้
หรือเรือ
ได้หมดใบเนี่ยโบ๊ทนี่มันเป็นเรือไม่รู้เหมือนกัน
หรือ โยเยเลย
ส่วนข่าวนี้ก็น่าสนใจครับพาดหัวข่าวได้ทั้งตัวนักร้องได้ทั้งตัวคนถูกไปกินข้าวด้วย
อ่า
ได้เป็นข่าวทั้งคู่
ครับ
กินข้าวครั้งละ500,000
ครับ ครับ รวยยังรวยอยู่อะเนี่ย
ได้ค่าช็อปอีก1 ล้าน
เออ คนให้ก็ยังรวยอยู่
เอ้า
ก็ไม่จนไม่จนไม่จนอย่างที่เคยบอกว่าเขาจน
ให้เขาต้องรวยอยู่ โอ
ลง้
ยก็คุณคิดดูคุณจะไปกินข้าวแบบเรา500,000 กินข้าวอย่างเดียวหรือเปล่า
เออ เออ
เห็นไหม
ร้องเพลงด้วยไง
เต้นด้วย
ร้องเพลงด้วยเต้นด้วย
อ๋อ ครับ
สองที่ไปสองที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์
กินข้าวที่ไหน อ๋อ
อืม
เดี๋ยวคนมันจะดาวมันจะล่วงกันนะ
ครับ
เงินก็ฉุดไม่อยู่
นะฮะ
หาเรื่องแท้
กำลังทำ marketing กันอยู่
ผมว่าเฮียกุมขมับเลยมั้งเนี่ยนะ
อ่า
เฮียฮอนะ
เฮียฮอบอกสนิทกัน
โอ้นั่งเซ็งนะ
สนิทกันมีอะไรเขาเรียกมัน
มาสนีทักษิณโอ้โห
เออ
เต็ม
<laughs>
ไม่เมื่อวานนี้เขาตั้งหลานนะกูเป็นกรรมการธนาคารออมสินไง
เออเออ
ที่คุณสุเมธอะไรเนี่ยคือเขาไปคัดเลือกแล้วก็ได้เป็น
เออฮะ
MD บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์
ครับ อืม
นะดูแลที่ดินของกระทรวงการคลังคือเขาเคยนั่งบริหารที่แกรมมี่
อืม ครับ
นี่ก็เลยเอามั่งมั้ง
อ๋อ
เห็นใช่ไหมว่าอากูทักษิณเขาสนิทกันเนี่ยอากูแกรมมี่อ่ะ
อืม
นี่เฮียฮอเลยส่งนักร้องมาหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่รู้ก็แต่เขาบอกไอ้แต่นักร้องเขาบอกว่าได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่แล้ว
หรือว่านักร้องบอกพูดเอง เขาต้องได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่อยู่แล้วเราไปไหนเนี่ยก็คงไม่ต้องขอเด็กหรอก
เหรอ <laughs> ผู้ใหญ่ในบริษัท ก็นะ
โอ้โหได้ค่าช้อปปิ้งร้าน
ค่าช้อปปิ้งร้านแล้วมีหลังเสร็จเขาบอกว่ามีการ์ดพาไปด้วยนะมีเจ้าหน้าที่พาไปช้อปปิ้งนะ
ไอ้เงินล้านเงิน500,000นี่ก็ กินข้าวได้หลายจานนะ
อืม
ไปลดราคา
รู้สึกมีบอกด้วยนะถ้าเผื่อสมมติมีบูรวะอะไรที่บ้านเนี่ยถ้าเผื่อซื้อให้จะไปร้องให้อีก3 ครั้งนะ
อ๋อ
แต่นี่เขาได้แค่ส่วนลดไงเขายังไม่ได้มาฟรี
ถ้าเกิดทักษิณซื้อให้จะไปร้องตอบแทน3 งาน
สามครั้งสามครั้ง บ้านราคา10 ล้านเอ้ยมัน <laughs> ครั้งละ500,000
มันก็เป็นข่าวแต่ผมชอบน้องนี้มากกว่าหญิงลี
เออ อ๋อ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการเต้นได้นะฟ้า
เต้นโอกอกเนี่ย
เฮ้ยคนนี้น่ารักกว่าเยอะ
เออเขาก็ดูซื่อๆนะเป็นคนอีสานแบบซื่อเออ
ธรรมชาติ อีสานสดใส ไอ้ตอนแรกเราก็นึกว่า RS จะมาอาสยามจะชนะอย่างเดียวนะแกรมมี่เขาก็ไม่จำเป็นต้องสั้นเสมอ
อืม ก็มี เออ
หูหรืออะไรนะเขาก็สามารถนำพานักร้องขึ้นมาได้
เขาก็มีของกลาง
เดี๋ยวเรามาต่อครับช่วงหน้าจำเป็นต้องพบสิ่งที่น่าสนใจ โฆษณารายการของเราสวยที่สุดโอ้โหล้อเลียนคุณผู้ชม
เพื่อ <laughs> น่าดูน่าดูโฆษณาเราน่าดู
เบรกสักครู่ครับ